สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนค่ะ พบกับน้องระพี EP ที่ 85 ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 ค่ะพี่ๆค่ะ พบกันวันสิ้นเดือนนะคะพี่นะ น้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะพี่จ๋าช่องทางการติดต่อนะคะพี่นะ 0990841561 นะคะ หรือจะเป็นแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาที่เบอร์โทรนี้นะคะ 0990841561 นะคะพี่ๆขา น้องระพีได้มา 1 ชุด 20 รายการ เปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆนะ ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ก่อนรับชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีค่ะ 1 วันมา 2 รอบค่ะ รอบเช้าเริ่มต้น 9 โมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้น 5 โมงเย็นค่ะ ฝากพี่ๆติดตามน้องระพีไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่จ๋าพร้อมแล้วเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 เป็นรูปหล่อค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์นะคะพี่นะ ขออนุญาตนะพี่ขา ภาพมันไม่ค่อยชัดเลยอะ รายการที่ 1 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์นะพี่นะ พร้อมเลี่ยมเลยค่ะพี่ขาเลี่ยมเก่าเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์วัดสว่างอารมณ์นะคะ รุ่นแรกนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมเก่าเลยค่ะพี่ขา พร้อมการเลี่ยมเก่าเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเสน่ห์เปิด 300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา พี่ๆชอบโทรหรือทักไลน์รูปภาพไม่ชัดพี่ๆขอรูปภาพเพิ่มเติมมาทางไลน์ได้เลยนะคะพี่ขาเดี๋ยวน้องระพีส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะพี่นะ 300 บาทนะคะ ไปต่อรายการที่ 2 เป็นแหนบหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ขาแหนบหลวงพ่อฉุยปี 65 นะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะพี่ขา เก่าเก่าสวยๆเลย เก่าๆสวยๆแบบนี้เปิด 300 เท่านั้นค่ะพี่จ๋า แหนบหลวงพ่อฉุยปี 65 นะคะพี่ขา 2465 นะคะ เปิด 300 บาทเท่านั้นนะ ไปต่อพี่จ๋ารายการที่ 3 เป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่ขา เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นปี 23 ค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นด้านหน้านะ ด้านหน้านะคะพี่ขาตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่นะ เก่าเก่าสวยๆเลยนะคะพี่ขาเปิด300เท่านั้นนะคะรายการที่4เป็นปกมะขามหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขา ปกมะขามหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ ปกมะขามหลวงปู่โต๊ะเปิด300บาทเช่นกันนะคะ ไปต่อพี่ขารายการที่5เป็นชินราชค่ะพี่ขาชินราชอินโดจีนเก่าสวยเลยค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยพี่จ๋า เก่าสวยเปิด300นะพี่นะ ไปต่อพี่ขารายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสมชายนะพี่นะ ด้านหลังจะเป็นเสือยืนนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นเสือยืนนะพี่นะ น้องระพีไม่มั่นใจว่า มันจะมีเลข 3.5.15 แล้วก็จะมี 2,520 นะคะพี่ขาตามภาพนี้นะ เป็นรูปเสือยืนนะคะพี่ขา วัดราชบูรณะ คุณาราม นะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะพี่ขาเปิด300นะ รายการที่7พี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่นะเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะคะพี่ขา เป็นปี20นะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลปี20จ้ะพี่จ๋า เปิด300บาทนะ รายการที่8กับพี่ขาเป็นพระกำแพงค่ะ พระกำแพงเม็ดมะเค็ดนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ขาเก่าสวยเลย เก่าๆเลยค่ะ พระกำแพงเม็ดมะเค็ดนะคะพี่ขาเป็นเนื้อดินนะคะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขาเก่าสวยเลยเปิด300ค่ะ รายการที่9เป็นพระวัดจุฬามณีค่ะพี่ขา มีรอยบิ่นตรงนี้นิดนึงนะคะพี่นะ พระวัดจุฬามณีค่ะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่ ไปต่อจ้ะพี่จ๋ารายการที่10เป็นเหรียญ25พุทธศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะตัวนี้ เปิด300บาทนะคะพี่ขา ไปต่อพี่ขารายการที่11เป็นราหูอมจันทร์เนื้อโลหะค่ะพี่ขา เป็นราหูอมจันทร์เนื้อโลหะนะพี่นะ เก่าเลยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยเปิด300เท่านั้นนะพี่นะ ราหูอมจันทร์เนื้อโลหะนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าๆพร้อมเลี่ยมนะคะพี่นะ พระปิดตาเนื้อผงเก่าๆพร้อมเลี่ยมเลยจ้ะพี่จ๋าอันนี้ด้านหลังนะคะ ไปต่อค่ะพี่ขารายการที่13เป็นพระปิดตาเนื้อผงเช่นกันค่ะพี่ขา เนื้อผงเก่าๆเช่นกันนะพี่นะ ด้านหลังมีปิดทองนะพี่นะ ปิดทองตามภาพนี้นะคะพี่ขา ด้านหน้านะ พระปิดตาเนื้อผงเก่านะพี่จ๋าเปิด300นะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยค่ะพี่ขา เหรียญเก่าๆเลยพี่จ๋าเหรียญเก่าเนื้อหาเก่าๆเลย ด้านหลังนะคะ ไปต่อพี่จ๋ารายการที่15เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะค่ะตัวนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะคะ ด้านหลังจะมีจานนะคะพี่ขา ก้นก็มีจานนะพี่ รายการที่16ค่ะเป็นพระผงชินราชนะคะพี่ขาอาจารย์ชุมนะคะ พระผงชินราชอาจารย์ชุมนะคะ เก่าๆเลยพี่จ๋า เก่าๆเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ พระผงนะคะพี่นะ พระผงชินราชอาจารย์ชุมนะคะพี่ขาเปิด300เท่านั้นนะ รายการที่17เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา สมเด็จเก่าเปิด300นะคะพี่ขา18จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะพี่จ๋า เป็นพระผงรูปเหมือน หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะด้านหลังมียันนะพี่จ๋าด้านหลังมียันนะ เปิด300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ไปต่อรายการที่19ค่ะเป็นพระลีลาหลวงพ่อสวง วัดชีปะขาวนะคะ พระลีลาหลวงพ่อสวงวัดชีปลาขาวนะคะพี่จ๋าเปิด300บาทนะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆโทรทักไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องรพีได้เลยนะคะพี่ขา รายการสุดท้ายจะเป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ขาเป็นกระไหล่ทองนะพี่นะ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยเป็นกระไหล่ทองนะคะพี่ขา ไป โอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุก 20 รายการแล้ว พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะคะ โทรทักไลน์หาน้องระพีค่ะ ที่เบอร์นี้เลย 0990841561 นะคะพี่ๆขาหรือจะเป็นแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรนะคะพี่ขาแอดมาที่เบอร์โทร 0990841561 นะคะพี่ๆขาโอเคค่ะพี่ขา ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนนี้แล้วเนาะ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะพี่ขาเป็นวันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะพี่ขาขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ